สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันดีพี่น้อง วันดีวันมีชัย ฤกษ์ดียามดี พ่อใหญ่หนู <laughs> เพิ่นแกะ kobelco พี่น้อง แกะกล่องเลย กล่องเอาไว้ไสล่ะป๋า กล่องอยู่ไส กล่องไว้บ้านนี่ กล่องแมคโครอะ แกะกล่องไง ไว้บ้านเนาะ โอ้ ป๋าเพิ่นบ่รับมุกพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะ kobelco SK 200 รุ่น 10 นะครับ รุ่น 10 แต่ว่าเป็น SM เป็นรุ่นที่ราคาลดมาเยอะเลยครับนะ แกะกล่องมาลงเมืองบุรีรัมย์ แหม่ หล่อทีเดียวครับ ใหม่ถอดด้าม <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูว่า เราจะเอาลงหม่องใด เอ้า โอ้ มาเจอ โอ้ มาเจอพี่ทินพี่น้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เรามาดูกันอีกมุม ว่าหล่อขนาดไหน เจ้า SM โอ้ นี่ครับ รถเทรลเลอร์ หรือว่ารถหัวลากมาส่ง ตัว SM นะครับ ก็ลดออปชั่นมาประมาณ 6 นะครับ 6 อย่าง แต่ว่าตัวนี้ก็แถมเบาะถุงลมมาอยู่ ก็ถือว่าลดไป 5 นะครับ ก็ดาวหนัก หรือว่าแกะมาหนักเลย แกะกล่องมานี่ สุดจัดแล้วครับ ไฟท้ายไม่มีครับ รุ่น SM ให้พี่น้องสังเกตดูนะครับ รุ่น 10 SM ก็ปกติถ้าตัวท็อปก็จะมีไฟท้าย มีกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ แล้วตัวตัดแบตเตอรี่ ตัวสับคอนโทรล เบาะถุงลม อ่าฮะ แต่นี่ว่าลดออปชั่นหมดครับ เพื่อให้พี่น้องได้ใช้รถขุดราคาไม่แพง อ่ะ YN15 ครับ ตัวนี้รหัสของเขา น้ำหนักก็ ตีไปเลยครับ21 ตัน ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซนครับ roller 7ตัว carrier 2ตัว ไอ้หนุ่มยากุซ่าพี่น้อง ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เดินลงจาก หัวลาก สองคาน โอ้นิ่งมากครับ มา ช่าง น่าจะช่างอาริยะแหละครับเป็นคนขับลงเอง ดูวิธีครับ แม่ ลอยเลยครับลอยลำเลย เหลือแค่ปลายนะ สีมินนะพี่น้องถือว่าดูแล้วสบายตา เจ้า SM นะครับโอ้ หมื่น มีลั่นครับมีลั่น ชาติเจริญทรัพย์ตกใจเลย โอ้ดูวิธีลงนะพี่น้อง นิ่มมาก ปุงกี5ฟันครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มเสริมจะเห็นว่าบ่มีไฟเลยพี่น้อง นี่แน่หันมา บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กแล้วก็3แฉก นะ เดินลงแล้วเนี่ย กด เอาฟันกดแล้วก็ เอา final drive หรือว่าตัวเดินขับลงข้างหลังครับ เฟรมก็เป็นตัว X แล้วก็ตรงล้อนำเชื่อมเหล็กเสริม เพื่อกันล้อนำอ้าเมื่อ ถูกใช้งานไปนานๆ โอ้นิ่งครับเจ้าฮีโน่พี่น้องจับฮีโน่ JO5 JO5E TG ครับ มาใส่เหมือนเดิม แล้วก็ยัดคาวาซากิ K5V มาดูบั้นท้ายเขา ไม่มีไฟครับรถออปชั่น ส่วนราคาน่าจะ ถ้าเงินสดก็3 ล้านปลายๆนะครับถ้าเงินผ่อนก็ตก4 ล้านต้นๆ อ่ะ เดี๋ยวเจ้า SM จะบุกงาน แล้วพี่น้อง ดูว่าเขาจะ ฟาดขนาดไหน เครื่องยนต์ก็ฮีโน่ประมาณ155แรงม้า วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที ถือว่าหล่อทีเดียวครับ ประกอบ เมืองไทยนะครับถือว่าลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แปลกไหมไม่มีไฟท้าย จริงไฟท้ายก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับ โอ้ ขวางบ่ล่ะ รถขวางบ่
ขับมาเลยครับ เอาเลยเมื่อกี้
โอ้ เดี๋ยวขอเป็นสิริมงคลนะพี่น้อง จ้า
ไม่มีกล้องหลังนะครับ
เมื่อกี้ก็ เสริมแผ่นเหล็กเหมือนกันนะครับ
อย่าขยับรถนะ ว่าโควิด
ดิ
ไปอีก คนที่หันหน้าไป หันหน้าไปทาง
อ๋อ
เฉียงเหนือครับ
โอเคครับ ครับ ป๋า เดี๋ยวขยับรถแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ มาชมกันต่อพี่น้อง นี่ครับ ดูโครงสร้างของเขา กรองดักฝุ่น แรงกดก็น่าจะอยู่ประมาณ 140 กว่านะครับ กิโลนิวตัน ยังไม่ได้จกเลยพี่น้อง ไอ้หนุ่มยากุซ่าเนี่ย ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น นี่ถือว่า SM นะครับ SM ก็ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ก็ Kobelco ก็ลดออปชั่น หรือว่าลดเฟอร์นิเจอร์น้อง ถือว่าลดเฟอร์นิเจอร์ลงมา เพื่อได้ราคาที่จับต้องได้ครับ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันครับนะ เราอาจจะไม่ต้องซื้อรถแพงเกินไปนะ แล้วก็จุดคุ้มทุนก็จะเร็วนะครับ เดี๋ยวดูพ่อใหญ่หนูพี่น้อง พ่อใหญ่หนูเพิ่นนั่น เพิ่นผูกพวงมาลัยก่อน แล้วก็สิลุยงานเลย นี่ครับ ก็จะบนบานศาลกล่าวให้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าช่วย ให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีงานเข้ามาเยอะๆมีงานทำ นะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้รถ งานเข้ามาเยอะๆออกจากบ้านแล้วก็ยาวเลย ให้มีงานยาวๆ เงินเข้ามาเยอะๆแต่ก็จะบนบานศาลกล่าวเป็นธรรมดาครับของคนไทย
แล้วสตาร์ท เรื่องหาตำรวจ
โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ศูนย์บริการก็มีถึง30กับทั่วประเทศ ก็จัดจำหน่ายโดยอาริยะแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ มาดูใบแท็กพี่น้อง เดี๋ยวจะลงโคลนแล้วไม่ได้ดูนะครับหนาปึ๊ก ใบแท็ก นะ เราเรียกใบแท็ก แล้วก็ตัวเดินพี่น้องตัวเดินนี่สำคัญมากนะ พี่น้องที่มีรถเก่าก็เช็คทุกๆ3 เดือนเด้อ เปลี่ยนถ่าย ใช้น้ำมันเกียร์ก็ได้พี่น้องเบอร์90หรือ104หรือว่า30ได้ นี่ sprocket พี่น้อง sprocket หรือว่าสเตอร์ ตัวนี้โซ่ครับนี่เรียกโซ่ แล้วก็ roller อันนี้ carrier พี่น้อง carrier นะ ตัวนี้ roller อยู่ข้างล่าง roller หรือว่าลูกกลิ้งนะ ส่วนบูทนี่ครับ บูทจะอยู่นี่ครับบูทนะ เรียกว่าบูท ตัวนี้เรียกว่า frame พี่น้องนี่ frame นะ frame แล้วก็ที่เชื่อมล้อ เสริมความแข็งแกร่งนี่ครับนะ กันล้อนำ เชื่อมตรงนี้ ก็ น่าจะลูกชายครับพ่อ จะถวายกล้วยให้ทำงานง่ายๆนะครับ แล้วก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง ขอ ขมาลาโทษที่ พระแม่ธรณีครับนะ ส่วน ข้างบนนั้นก็ เสริมแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็ก3แฉกตรงนี้ ที่ผมเคยพูดนะน้องตรงนี้เลย
เรียนตักทองนะครับเอาท้องใส่แล้วเดี๋ยวด้วย ครับ
มันเด้อป๋า
เอาครับเฮงๆจากนี้ไปครับ
นะ ให้มีงานทั้งปีทั้งชาติ
เรียกทรัพย์แล้วครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ตัดนะแต่ว่าเรียกทรัพย์มาแล้ว
เงินทองไหลมาเทมานะครับ ก็ ใจมันรักครับป๋าเขาใจรัก จัดให้ โอ้ ตัวนี้ YN15 Serial 429239 นะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวบอกเบอร์ serial เด้อพี่น้องเด้อ ไปแทงเอาเด้อไปแทงเอาเด้อ YN15 429239 นะครับ รุ่น 10 ตักทุก ก็จะติดสติ๊กเกอร์ นี่ครับ โครงสร้าง บูมนี่แผ่นเหล็ก เชื่อมนอกเชื่อมในนะครับ ประกบกันไม่ใช่เหล็กตันพี่น้อง แล้วก็กระบอก เดี๋ยว สติ๊กเกอร์สั่งครับเดี๋ยวมาอีก ยังบอกเขา ประมาณ3 มื้อ เดี๋ยวมานี่แหละมาตลอด <laughs> ก็ FC ขอสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวเข้ามาครับกำลังสั่งไป4 ตารางเมตร ถือว่าหล่อครับไอ้หนุ่มยากุซ่าลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น สนใจก็อาริยะจะจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว เนี่ยข้างใน มีระบบสปีกเกอร์โอ้ลำโพงอยู่ข้างบน ก็ตัวล็อก หน้าปัดครับหน้าปัด นู้นพี่น้อง นะ โอเคครับประมาณนี้
โอเคครับผม
โอ้ ส่วนไฟครับโอ้หลอดไฟเขาก็ ถือว่าติดตั้งบนหัวเก๋ง2แล้วก็ ตรงอาร์มนะครับ ไอ้ตรงบูมนี่น้องบูมหลอดใหญ่นี่ โอ้เขาเสริมตรงนี้อีก รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ มีหลอดไฟตรงนี้ด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับ นะครับ1 2 3 4 5ตรงนี้นะครับ 5 ดวงด้วยกัน โอเคเนาะ วันนี้ก็ถือว่า ยากุซ่าลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น บุกเมืองบุรีรัมย์ครับ สดสดร้อนร้อน จัดวันรออยู่ครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ